การเข้าใช้เครือข่าย Internet ภายในมหาวิทยาลัยแบบ Auto Login ซึ่งสามารถดำเนินการได้ตามนี้ค่ะ หนึ่ง ล็อกอินเข้าใช้งาน Internet ตามปกติ ผ่าน login spu dot ac dot th สอง เมื่อล็อกอินได้แล้วให้เข้าสู่โปรไฟล์ โดยพิมพ์ login spu dot ac dot th อีกครั้ง เลือก Add New สาม กำหนดข้อมูลอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง Endpoint Type กำหนดประเภทของอุปกรณ์ สอง แมค Address แสดงอยู่ที่ข้อมูลเบสิก สาม Description กำหนดชื่อของอุปกรณ์ สี่ แสดงรายละเอียดและ แมค Address ที่ลงทะเบียนไว้แล้ว กรณีต้องการยกเลิกอุปกรณ์ หนึ่ง ให้กลับเข้าสู่หน้าโปรไฟล์อีกครั้ง แล้วพิมพ์ login spu dot ac dot th สอง กดกากบาทและกดตกลง